ไปเร็วๆเบียร์เบียร์ทางนี้ ผมไม่แผ่นดินไหว
เมื่อไม่นานมานี้นะครับบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นั้นได้สร้างผลกระทบในการใช้ชีวิตให้กับผู้คนในพื้นที่เป็นอย่างมากซึ่งสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับนักวิชาการสันนิษฐานว่าเกิดจากแนวรอยเลื่อนแม่จันซึ่งอยู่บริเวณชั้นใต้ดินที่มีความยาวกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตรทำให้พื้นที่ดังกล่าวกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหวไปโดยปริยาย จากความเดือดร้อนของชาวบ้านเราก็ยังได้เห็นน้ำใจของคนอาสากลุ่มหนึ่งในชื่อชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วเครือข่ายจัดการภัยพิบัติพื้นที่ภาคใต้ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับพวกเขาใช้เวลาเดินทางกว่า สิบแปด ชั่วโมงผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรเพื่อช่วยเหลือเยียวยาชุมชนโดยเริ่มจากที่อยู่อาศัยเป็นอันดับแรก ภาพที่ตอนแรกที่เรามาเห็นเนี่ยครับเมื่อเราขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็คิดต้องต้องเข้าใจนะครับว่าคำว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทย ในในระดับความรุนแรงขนาดนี้นะครับ มันไม่แตกต่างกับตอนเกิดสึนามิมาเห็นปั๊บเนี่ยพี่น้องสภาพเนี่ยมันสองสภาพคือสภาพปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างจะเป็นวัดโรงเรียนหรือบ้านพักนะครับอันนั้นก็ไม่เท่ากับสภาพจิตใจของพี่น้องที่ได้รับผลกระทบ เห็นภาพเบื่อลอยเห็นภาพการร้องไห้เห็นภาพการ คือทุกคนอยู่ในในสภาวะเครียดหมดนะครับกดดันหมดอันนั้นที่ที่เราเห็น
ฮะ
ขึ้นมาครั้งแรกพร้อมกับทีมงานพร้อมกับหัวหน้าท่านโกเมศ เราเห็นชาวบ้าน อุดอู้แล้วก็ ความเศร้าแล้วก็ การเสียใจของชาวบ้านในจุดนี้เราเห็นแล้วก็ มีความ นึกดูใจด้วย
ความรู้สึกส่วนตัวที่รู้สึกขึ้นมาต้องยอมรับว่าหดหู่ก่อนเพราะว่าเราไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้ต้องบอกตรงๆก่อนที่ขึ้นมาครั้งแรกเพราะว่าต้องการจะได้ข้อมูลว่าเขาเสียหายไปกี่หลังแล้วก็ต้องการฟื้นฟูเท่าไหร่แล้วก็สร้างว่ากระบวนการที่เขาต้องการฟื้นฟูต้องการฟื้นฟูอะไรบ้างแต่พอมาเจอเจอสถานการณ์จริงปุ๊บ มัน สิ่งที่คิดขึ้นมาว่าเราต้องได้ข้อมูลนั้นมันไม่ใช่อย่างเดียวละเรามันไม่ใช่ข้อมูลอย่างเดียวละเราต้องสร้างขวัญและกำลังใจให้เขาก่อนก่อนที่เขาจะให้ข้อมูลเราได้
ก็ช่วยเหลือตัวเองก็แบบอ่าอยู่อยู่อยู่ไปฟังไปฮะอยู่ไปฟังไปครับนอนก็มีมีผวานิดหน่อยครับ มันก็อาจจะชอบมาเรื่อยๆฮะ ผวานิดหน่อย
คือตอนนั้นเราไม่มีทางออกที่จะช่วยเหลือพี่น้องในสภาพจิตใจด้วย แต่เราเขาขาดเราเห็นอยู่ว่าพี่น้องไม่มีที่อยู่เราคิดว่าเราจะสร้างบ้านเนี่ย เราเลือกเอาว่าเราใช้คำว่าสร้างบ้านสร้างคนคือใช้กิจกรรมสร้างบ้านดึงคนมา ได้ทำกิจกรรมร่วมกันและเพื่อคลายความเครียดแล้วก็ คือคนเราเมื่อมือเลยเวลาอยู่เป็นกลุ่มจะไม่ทำกิจกรรมร่วมเนี่ย หลายๆอย่างเราอาจจะทำให้ลืมลืมเรื่องเก่าๆลืมเรื่องของความเสียสูญเสีย นะครับก็เห็นว่าสิ่งนี้มันเกิดมันเกิดขึ้นจริง
ครับ
นะครับพลังการสร้างบ้านสร้างพลังคนได้จริง เราก็คิดว่าการสร้างบ้านก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะนำไปสู่การจัดการภัยพิบัติโดยชุมชนท้องถิ่น
อืมครับผม
ผู้ใหญ่เห็นชาวบ้าน ภาวะที่ว่านอนอยู่กลางเต็นท์แล้วก็ นอนกลางแจ้งนะครับ เกิดฝนตกด้วย ก็ มีความคิดว่าสร้างบ้านชั่วคราวให้กับชาวบ้านที่ผู้ประสบภัยเดือดร้อนก่อน แล้วก็ได้ เริ่มคิดแล้วก็ทำครั้งแรกขึ้นมาครั้งแรกก็ทำเลย
เป็นนับว่าเป็นบุญของของหมู่สิบสองบ้านผมฮะเป็นบุญเป็นบุญจริงๆนะฮะ ที่ที่ตั้งทางผอได้ติดต่อมาที่ผมฮะ ว่าจะเข้ามาช่วยจะเข้ามา <coughs> ชี้แจงความรู้เกี่ยวกับการการป้องกันอะไรเงี้ยก็มีผู้เสียหายหลายท่านนะที่เสนอว่าขอขอขอบ้านพักชั่วคราว ก็ได้ประมาณสิบเอ็ดหลังนะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มสร้างนะเริ่มสร้าง
อย่างนี้ใช้ใช้เวลาหลังหนึ่งนี่กี่วันฮะ
ประมาณสามวันนะครับแต่เนื่องมาจากว่าเริ่มต้นเนี่ยที่มันช้าหลังนี้เพราะว่าวัสดุเราก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนอยู่ตอนนั้นร้านค้าก็ยังไปกันไม่ค่อยถูกนะครับแล้วก็ช่างต่างๆก็อย่างที่บอกว่าต่างคนต่างก็มาช่วยกัน นะครับก็ออกแบบถกเถียงกันบ้างก็เป็นธรรมดาวิชาช่างนะครับ
มันจะแตกต่างกันช่วงภาษาการสื่อสาร เพราะพวกผมเองคือคนคนคนใต้แล้วก็มาอยู่ก็ต้องปรับตัวนิดนึงแต่ ภาษาใต้ภาษาเหนือณวันนี้ มัน เราสามารถสื่อสารได้แล้วตอนนี้
ผมผมก็บางบางทีก็อู้กับเมืองนะครับ แต่แต่ท่านท่านฟังฟังรู้เรื่องครับฟังรู้เรื่องเวลากินข้าวกินยังก็กินด้วยกันฮะกินด้วยกัน คล้ายๆยังพี่ยังน้องครับยังพี่ยังน้อง
แข็งแรงแข็งแรงอยู่นะครับ
ก็อยู่ได้นะครับ
ครับ
หลายคนก็บอกว่า เหมือนกับกลับไปเมื่อยุคก่อนๆ เพราะว่า
<laughs> ครับ
มันก็เป็น สภาพมุงคาสมัยก่อนนะครับแล้วก็แบบนี้นี่ทุกคนหลายคนบอกว่าเสร็จแล้วนี่ต้องถ้ามันยังมี aftershock อยู่จะว่าขออาศัยเนี่ยหลายๆบ้านนะครับที่สร้างนี้ไม่ได้หมายถึงว่าสร้างให้บ้านนี้ห้าห้าห้าคนในครอบครัวนี้นะครับญาติญาติที่อยู่บ้านหลังสูงๆที่เสี่ยงๆอยู่ก็
ก็มามาอยู่
ถึงเกิดเหตุการณ์ก็จะมาร่วมกันอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการลงขันสร้างบ้านแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชนครับ
แต่เห็นงี้แล้ว ขอขึ้นขอขึ้นไปดูบ้านหน่อยได้ไหมฮะ
เอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แต่แต่แต่ขึ้นทางนี้ไม่ได้ฮะตรงตรงนี้ไปฝาบ้าน
เอาต้องเอา มีบันไดด้วยครับอ่ามีบันไดเชิญเชิญครับเชิญเชิญ
อ๋อต้องมีบันไดอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูไป จะเห็นว่าข้างในนี่ก็คือเหมือนกับ สร้างด้วยไม้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับ
เราเราปูด้วย ไม้ไผ่นะครับอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นไม้ไผ่ในในพื้นที่ แล้วก็
จะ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 รู้สึกยวบยวบนิดนึงนะ
โยบโยบไปหน่อยครับโยบโยบไปหน่อย
แต่ก็ยังรับน้ำหนักพี่กับผมก็ได้นะ
อ่ารับแรงแรงสั่นสะเทือนได้
อ่าใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้ตอนตอนนี้ก็กี่เปอร์เซ็นต์ละ
อ่าตอนนี้เราคิดว่าประมาณสักเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเจ็ดสิบถึงแปดสิบเรารอแต่ฝา
อ๋อเหลือรอแต่ฝาประตูประตูนี้ใช้ได้แล้วประตูนี้ใช้ได้แล้วนะครับเปิดมาอ้าวโอ้โหเจอเจอชาวบ้านเต็มเลยพี่สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อเต็มเลยนะครับโอเค
อย่างเดียวนะครับ อ่าใช้ได้ใช้ได้อ่า นี่คือพี่น้องอาสาสมัครนะครับ
ครับผม
ที่มีจิตอาสาแล้วก็ ดูเฉพาะดูเห็นแล้วก็มีทั้งภาคใต้ทั้งภาคเหนือผสมผสานกัน
อ่า ครับผม
ก็เป็น ญาติญาติเดียวกันนะครับญาติญาติเดียวกันเป็นพวกเดียวกันนะฮะ ส่วนตัวเดียวกันเอามือเอาแรงกันนะ เพื่อความเพื่อความอนุเคราะห์ช่วยเหลือกันฮะความใกล้เรือนเคียงกันญาติพี่น้องกันฮะช่วยเหลือกัน ไม่มีไม่มีค่าจ้างครับไม่มีค่าจ้าง
แรงงานนี่คือชาวบ้านเป็นหลัก ทางองค์กรสสทางพี่ทางพี่ก็ไม่เขา หาทุนมาซื้อซื้อเฉพาะอุปกรณ์ที่ ในท้องถิ่นหาไม่ได้ คือจะเอาเน้นเน้นจะ เน้นเอาวัตถุของในพื้นที่อย่าง เอ่อเหมือนไม้ไผ่ เหมือนอ่าสิ่งไหนที่ว่าเราหาในพื้นที่ได้เราก็หามา
เห็นแบบนี้เห็นแรงเห็นคนอะไรต่างๆมากมายเลยเนี่ย เราเป็นยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่านี่คือความภาคภูมิใจของของคนทำงานภาคประชาชนนะครับที่เห็นความร่วมมือเห็นคนที่มีสภาพจิตใจ จิตอาสานะครับของพี่น้องประชาชนเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งดีงาม ที่จะต้องอนุรักษ์ไว้คู่กับชุมชนท้องถิ่นต่อไป
ปัญหาและอุปสรรค ระหว่างคนเหนือกับคนใต้ เวลาเกิดภัยพิบัติร่วมกันขึ้นมาเนี่ยมันมีมันมีมันมีช่องว่างในการทำงานร่วมกันไหมฮะ
เท่าที่ผ่านมานะครับเราไม่มีปัญหา อันนี้ผมผมตอบได้ในฐานะที่ว่าผมมาอยู่ตลอดนะครับ เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารเรื่องอาหารการกินนะครับทุกคนก็คนใต้ก็ ทานอาหารเหนือนะครับการสื่อสารบางครั้งภาษาอาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจแต่ภาษามือเราภาษาใจเรานี้ยังสื่อสารกันได้อยู่ครับ
มีอะไรก็หยิบ
ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไร
หยิบจับหยิบอะไรก็ได้ครับผมแต่ทีนี้คือถามถามพี่ในฐานะที่มีประสบการณ์จากการจัดการภัยพิบัติมา
หยิบจับ
ต่างๆมากมายตั้งแต่เห็นว่าได้ยินมาว่าตั้งแต่สึนามิเลยใช่ไหมครับ
ครับตั้งแต่นี้
มามาจนถึงคราวนี้เนี่ย น้ำก็เจอมาแล้วดินถล่มก็เจอมาแล้วคราวนี้แผ่นดินไหว
ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวของปรากฏการณ์ภัยพิบัติแบบใหม่นะครับที่ทางทางเครือข่ายและตัวผมเองนี่ไม่เคยเจอมาก่อน โดยเฉพาะแผ่นดินไหวบนบกเนี่ยนะ เราก็ถือว่า ครั้งนี้เนี่ยมันต้องเป็นทั้งบทเรียน มันได้ทั้งชุดความรู้ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดผมว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราดูข้อมูลทั้งหมดเนี่ย หลายพื้นที่ หลายภาคด้วยซ้ำนะครับ ที่อยู่ในภาวะเสี่ยงภัยกับภาวะภัยพิบัติแผ่นดินไหว ก็จากบทเรียนตรงนี้มันจะต้องนำไปสู่การพัฒนา สร้างความรู้สร้างชุมชนให้เขาลุกขึ้นมาเตรียม ตัวรับมือกับภาวะภัยพิบัติแผ่นดินไหวได้
ความความคิดของผมนี่เรียนรู้หลายอย่างครับเรียนรู้อย่างประสบการณ์เนาะ ผมอายุห้าสิบปีไม่ไม่เคยไม่เคยพบไม่เคยเห็นฮะ พอเรียนรู้ก็หลายอย่างครับประสบการณ์ที่เราจะได้มาเอาเราไม่มีส่วนร่วมเนาะมาเรียนรู้มีส่วนร่วมมีความสามัคคีซึ่งในหมู่คณะ ครับ <coughs> จะเห็นใจที่กันและกันหมดเลยครับ
ชาวบ้านพี่น้องแล้วก็มีพ่อหลวงหรือผู้ใหญ่บ้าน เขาให้ความร่วมมือแล้วก็มีการตักทอสายใยกันคือความสามัคคีเป็นหลัก
ยามที่เกิดภัยพิบัติเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะช่วยผู้ประสบภัยได้ดีไปกว่าตัวผู้ประสบภัย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวผู้ประสบภัยเข้าใจเรียนรู้ เข้าใจเรื่องภัยพิบัติแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เตรียมตัวรับมือกับมันเนี่ยผมคิดว่า มันสามารถที่จะลดความเสียหายนะครับความรุนแรงเราลดไม่ได้เพราะมันเป็นภาระของภัยพิบัติแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชุมชนท้องถิ่นหรือตัวบุคคลเนี่ย มันสามารถลดลงได้ ถ้าเราเท่าทันกับภาวะภัยพิบัติ
ครับผมแล้วที่นี่เนี่ยยังมีความต้องการอะไรยังขาดเหลืออะไรอีกไหมฮะ
ความเป็นจริงก็คือขาดเหลือวัสดุในการที่จะก่อสร้างเพราะที่ตำบลดงมะดะแห่งนี้มีบ้านรอเร่งด่วนนะครับผมพูดเฉพาะบ้านที่เร่งด่วนที่จะต้องจัดการก่อสร้างเนี่ย ให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยเนี่ยจำนวนสิบเอ็ดหลัง
เราต้องจำเป็นคัดที่ที่ แบบที่ ไม่มีที่อยู่อะครับ เรียงตามลำดับมาครับเรียงตามลำดับมา อย่างบ้านหลังนี้ก็เจ้าของก็ลำบากเจ้าของเป็นอัมพาตอัมพาตไม่มีที่อยู่บ้านก็ อยู่ก็จะล้ม เลยสร้างเร่งด่วนฮะ
เราคาดว่าด้วยด้วยของด้วย เงินทุนเงินบอยเงินที่ช่วยเหลือด้านวัสดุจากเครือข่าย ร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่นะครับของสสสสำนักสามนะครับแล้วก็ทางเครือข่ายการจัดการภัยพิบัติพื้นที่ภาคใต้เนี่ยน่าจะสนับสนุนได้สักประมาณหกหลัง ส่วนที่เหลือก็ยังยังคิดว่าเราเราก็ยังไม่รู้ว่า จะนำมาจากไหนแต่เรามั่นใจว่าอย่างไรเราก็ต้องร่วมกันสร้างร่วมกันนะครับชุมชนก็ต้องลงขันร่วมกัน
ชาวบ้านเขาต้องการจริงๆคือเขาต้องการบ้านถาวรแต่เราก็ทำความเข้าใจให้เขาไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้โครงสร้างมันเป็นแค่บ้านชั่วคราวที่เราช่วยได้แค่ระดับหนึ่งเพราะเราต้องเว้นระยะไว้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนก่อนเพราะเราคาดว่ามันจะมาอีกหนึ่งครั้ง บ้านที่เสียหายจริงๆมันมีเยอะถ้าทำถ้าเอาจริงๆทางเครือข่ายเข้ามาช่วยในระยะเวลาแค่นี้มันไม่ทันค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องเรื่องตัวงบประมาณไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ ถ้าความพร้อมของพี่น้องจิตใจของพี่น้องพร้อม
ครับรวมถึงคนไทย ทั่วประเทศด้วยที่จะมีน้ำใจหลั่งไหลเข้ามา
ครับแต่ว่าทางเรายืนยันนะครับว่าเรา เราขอแค่วัสดุ
อ่า
นะครับไม่ไม่ขอตัวเงินบริจาคไม่ขออะไรแต่ถ้าใครอยากที่จะช่วยพี่น้องที่นี่
ครับ
อ่าขอวัสดุมาให้ นะครับเราไม่ต้องการประเภทที่เอาเงินมาให้เป็นบ้านหลังหนึ่งเท่านั้นเท่านี้นะครับ
ก็ต้องต้องการที่ที่อยู่ฮะที่อยู่ที่อยู่เบื้องต้นเนี่ยต้องการต้องการที่นอนฮะที่นอนครับ ต้องการต้องการเต็นท์ต้องการเต็นท์ เต็นท์นี่เป็นสิ่งสำคัญฮะเพราะ ส่วนมากที่หลังคาที่อยู่ไม่ได้ก็บางคนก็ไปกางเต็นท์กางอะไร นอนตามตามที่โล่งๆอ่ะครับ
อยากจะให้มีทีมอื่นเข้ามาช่วย ฟื้นฟูด้านนี้แล้วก็อย่างหนึ่งด้านจิตใจเหมือนกันก็คือถ้าต้องนำเรียนว่าทางเขตเองก็ไม่มีความรู้ด้านนี้เราก็แค่พูดคุยได้ระดับหนึ่งแต่ต้องการคนที่มีความรู้เจาะลึกมากกว่านี้บางคนที่เขามีภาวะที่ซึมเศร้ากว่านี้เราไม่สามารถเข้าถึงเขาได้ค่ะ
เราต้องการเห็น การฟื้นวิถีชุมชนของคนภาคเหนือชาวเชียงรายนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการร่วมแรงช่วยกันนั่นคือภาพที่เราอยากเห็นครับ
ด้วยตัวของเขาเอง ครับผมการการล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาด้วยด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ
ลุกขึ้นมาจากการตนเอง
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่โกเมศมากนะครับที่มาคุยกันตรงนี้นะครับ
ครับก็ขอบคุณเช่นกันนะครับที่ได้ให้โอกาสพี่น้องคนเราจะเห็นภาพพี่น้องอยู่
ครับ ครับผมใช่ใช่ผมนอกจากเห็นภาพแล้วผมยังได้กลิ่นด้วยตอนนี้กำลังตั้งวงกันแล้วครับงั้นเดี๋ยวเราไปร่วมวงกับเขากันดีกว่า
ร่วมกันครับ
โอเคเชิญครับพี่ไปไปเลยครับ
เออเราเราไปทางประตู
เราเราผ่านประตูครับเราเราออกตามตอกออกตามประตูครับโอเค
อ่า อ่า
เอา ร่วมวงด้วยนะครับโอเคครับ
วันนี้เราจะเห็นไหมครับว่าคนปากใต้ก็ทานอาหารเมือง
เชิญครับ ทางเหนือได้อ่า
ทานอาหารเหนือได้นะครับ
ครับ
ถึงจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่เราก็ยังได้เห็นการทำงานของเครือข่ายอาสา และความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน ที่จะก้าวผ่านเรื่องราวร้ายๆไปพร้อมกัน สำหรับช่วงหน้าเราจะไปรับฟังประสบการณ์ความรู้สึกจากผู้ประสบภัยโดยตรงที่จะมาเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังกัน
ในการลงพื้นที่ของพวกเราครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่คำเอ้ยชาวดงมะดะซึ่งนอกจากบ้านเรือนของเธอจะเสียหายแล้ว สภาพจิตใจในวันนี้ของเธอนั้นก็ยังย่ำแย่อยู่ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่ามันทำให้เราเห็นว่าวันนี้ถึงแม้ข่าวสารเกี่ยวกับแผ่นดินไหวจะเบาบางลงไปมากแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านนั้นจะลดน้อยลงแต่อย่างใด พี่คำเอื้อยครับวันที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยอยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนั้น
เจ้าก็วิ่งขึ้นไปเนาะบนบ้านว่าจะเอาของไปไหวอย่างไรเจ้า
ครับ
พอแผ่นดินไหวแล้ว เจ้าก็วิ่งลงมายังหมดตันนะเจ้าเขาก็กอดราวบันไดไว้นะเจ้า
อืม คือคือวันนั้นพี่พี่คำเอื้อยอ่ากำลังจะเอาของขึ้นไปเก็บบนบ้าน
เจ้า
ครับผมแล้วพอเกิดแผ่นดินไหว
เจ้า
ลงพี่ก็รีบวิ่งลงมาที่บ้านใช่ไหมเจ้า
เจ้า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 ก็วิ่งลงมา
อืมแล้วก็
มาถึงตรงนี้เจ้า
ครับ แล้วก็
ปีก็กอดไว้เจ้ามันไหวเจ้าก็กอดไว้เจ้า
ทำไม ครับ ครับ
กอดไว้มันก็ซอยเจ้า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 ก็กอดไว้แน่นนะเจ้า
ครับ คือ
กลัวเนาะ
อ่าคือคือก่อนหน้านี้เคยรู้ไหมครับว่าแบบวิธีปฏิบัติตัวเวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง
เจ้าคิดว่าจะวิ่งออกไปที่โล่งๆไอ้เจ้าแต่มันวิ่งมาได้เจ้าเพราะขามันอ่อนก็เลยกอดไว้อย่างนู้นอยู่ยุเยี่ยเจ้า
อ่าครับ อืมครับ มันมันมันสั่นแบบสั่นตลอดเวลาใช่ไหมอย่าง
สั่นเจ้าซอยจะเขย่าเจ้าเยี่ยเจ้า
อ่าฮะเดินก็ไม่ได้
เดินมาได้แล้วเจ้า
เพราะเข่าอ่อนไปแล้ว
เข่าอ่อนหมดเจ้า
ครับแล้วอย่างนี้นานไหมครับกว่ามันจะหยุด
ประมาณสี่ห้านาทีเจ้า
สี่ห้านาที
หยุดแล้วถึงจะเลยลงไปเจ้า
อืมแล้วพอกลับมาดูที่บ้านแล้วมีอะไรเสียหายบ้างครับ
เจ้าเสาหลังบ้านหักก็เจ้าเนาะ ไปบนบ้านก็ตู้กับข้าวก็ล่ม
ครับ
ฝ้าที่ในห้องก็หล่นหมดเจ้า ตีซุ่มตั้งหน้านั่นก็ลุดหมดอะเจ้า
ครับ โอ้ นี่ร่วงลงมาแถบนี้ทั้งแถบนึงเลยใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้ด้วย
เจ้านี่ก็หล่นเจ้าเจ้า
อ๋อ
แล้วก็มี
มัน
ตีตั้งทีวีทีวีอย่างก็ล่มหมดเลยเจ้า
ครับ
เจ้าเสาหักเจ้า
ต้นก็คือ
ต้นนี่เจ้า
ต้นต้นนี้ต้นนี้เลยนะครับโอ้งั้นต้องใช้เวลาเดินก็ต้องต้องต้องเบาๆเลยนะครับ
เจ้า เจ้าเดินเบาๆเจ้า
ก็คือเราก็ต้องย้ายออกไปอยู่ข้างนอก
เจ้าเจ้าก็ตั้งวันแผ่นดินไหวมาเจ้าก็ไปอยู่ข้างล่างว่าเจ้านอนก็นอนล่างบนนะเจ้า
ครับ
ขึ้นมาบ่ได้อย่างไรเจ้ากลัว หน้าบ้านนี่ก็แยกกับเจ้า
นะครับเดี๋ยว ครับงั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูหน่อยตรงไหนครับ
เจ้า ตรงนี้เจ้า เนี่ยเจ้าตรงเนี่ยเจ้าเนี่ยเจ้า
ตรงไหนครับ อ๋อ นี่ตรงนี้
เจ้า
ตรงนี้คือลานบ้าน ก็
มัน
มันจะเป็นไม้ปกติมันจะเป็นแผ่นไม้ต่อกันใช่ไหมครับ
เจ้าแต่ เดี๋ยวนี้มันหลุดออกจากกันให้เราเสาหักมันก็เลยหลุดออกจากตัวไปเหียเจ้า
อ๋อครับ ครับ แล้วอย่างนี้วันที่เกิด เกิดเหตุเนี่ย สภาพจิตใจตอนนั้นเราเป็นไงบ้างฮะ
รู้สึกกลัวสุดๆเลยเจ้า ถ้าถ้าเดินไปที่ไหนก็เหมือนมันไหวอยู่นะเจ้า
อืม
กลัวสุดๆอ่ะ
ครับ
บ่เคยเจอมาก่อนเนี่ยเจ้า
ครับ แล้วอย่างนี้มีมีมีความช่วยเหลืออะไรเข้าเข้ามาช่วยเราบ้างไหมฮะ
เป็นก็ จะเข้ามาอยู่แต่ยังบ่มีไผเนี่ยเจ้า
อืม
พอดีเจ้าก็มีมีหน่วยงานหนึ่งเปิ้นเปิ้นห้องว่าประชาสงเคราะห์เนาะ
ครับ
เจ้าเปิ้นก็มาให้เงินสองพันเนี่ยเจ้า
อ๋อครับผมนอกนั้นนอกนั้นก็ยังยังไม่มีวันวันที่จิตอาสามามาช่วยเราตอนนั้นเป็นยังไงครับเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจขนาดเจ้าเจ้าดีใจจนปร้องไห้เลยเจ้า
อืม
เจ้าก็ดีใจเนาะ
แล้วอย่างนี้บ้านบ้านหลังนี้ต่อไปจะทำไงครับ
แกรอไปก่อนเจ้าเปิ้นว่าซ่อมแซมอย่างมาได้เตือเพราะเปิ้นว่าจะไหวมาแหมเนี่ยเจ้า
อ๋อก็คือมันมีการคาดการณ์ว่าจะมีมีแผ่นดินไหวอีกก็ก็ให้รอก่อน
เจ้า เจ้าให้รอก่อนบ่ให้เนี่ยอย่างเตืออีเจ้า
ครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ได้เห็น ภาพของน้ำใจของคนไทยที่มีให้กับคนไทยด้วยกันนะครับมามาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ย
เจ้า
ตัวพี่คำเอื้อยมีอะไรอยากจะฝากถึงบรรดาจิตอาสาที่มาช่วยเหลือเราบ้างครับ
เจ้าก็ขอขอบคุณเปิ้นเนาะ ที่เปิ้นมาช่วยเหลือเจ้า มีข้าเจ้านี่ว่ากาตัวข้าเจ้านี่ก็ตึงบ่มีปัญญาอ่ะเจ้า เปิ้นมาช่วยเหลืออีเจ้าก็ขอขอบคุณขอบใจเปิ้นเจ้า เจ้าก็ดีใจขนาดนะเจ้าที่เปิ้นมาช่วยเหลือเจ้านะ เจ้าก็โม่ยังไดเนาะ เจ้าก็ขอขอบคุณเปิ้นเนี่ยเจ้า
โอ้นี่ก็น้ำใจนี่ผมถือว่าเยี่ยมนะเยี่ยมฮะโอ้โดนที่เจอกันยังยัง <coughs> ช่วงนี้ยังยังอาสาเนาะอาสาเนี่ย น้ำใจนี่สุดยอดเลยครับผมผมนับถือครับนับถือ
ความร่วมมือร่วมใจอันที่จริงก็มันไม่มีว่าเราจะแบ่งภาคเนาะถ้าเราเราช่วยกันเรื่องการสื่อสารเรื่องภาษาเนี่ยมันที่จริงแล้วมันไม่ใช่ปัญหาเลย เราเอาแค่ว่าเรามีใจเหมือนกันเราเข้าไปช่วยเขาเราก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาเข้ามาช่วยเราคือเราต้องพึ่งพากันคือเราต้องกลับไปใช้วิถีวิถีเดิมๆของชีวิตเราที่เรา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันพึ่งพากันนะคะ
ความสุข คืออ่า เราได้ช่วยพี่น้องอะ มันตื่นเต้น
ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงสายธารน้ำใจที่ไม่เคยห่างหายไป จากใต้สู่เหนือที่ช่วยย่อระยะทางนับพันกิโลให้มาใกล้กันแค่เพียงอ้อมแขน และสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ว่าน้ำจิตน้ำใจของผู้คนที่มีให้กันในสังคมไทยนั้น ไม่เคยห่างหายไปเลย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรายการจุดประกายสัปดาห์นี้ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับในขณะที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยประชาชนเองเนี่ยก็ควรจะอย่างแรกก็คือ มีสตินะครับหมายถึงว่าดูรอบๆตัวเราเองว่ามีอะไรที่จะทำอันตรายเราได้นะครับหรือว่าเราอยู่ใกล้ช่องทางออกที่สามารถที่จะออกในที่โล่งแจ้งได้ภายในระยะเวลาแค่ห้าวินาทีสิบนาทีเนี่ยเราก็ควรที่จะออก ไปในที่โล่งแจ้งซึ่งไม่มีสิ่งใดที่จะ ล้มทับหรือหล่นลงมาโดนโดนเราให้บาดเจ็บแต่ถ้าสมมติว่าเราคิดว่ามันอยู่ใน อาคารที่เราไม่สามารถเคลื่อนตัวไปออกด้านนอกได้โดยเร็วเนี่ยนะครับสิ่งแรกก็คือการหาที่กำบังนะครับอยู่ใต้โต๊ะใต้เก้าอี้